ไทรอยด์กินมาม่าได้ไหม มาฟังคำตอบในคลิปนี้กันครับ กินได้แต่ต้องระวังเรื่องปริมาณและความถี่ในการกิน เพราะมาม่าเป็นอาหารแปรรูปที่มีโซเดียมสูง และอาจส่งผลต่อร่างกายในบางกรณีครับ ไทรอยด์เป็นพิษกับมาม่า สิ่งที่ต้องระวังคือ โซเดียมสูงอาจทำให้บวมน้ำ หรือกระตุ้นความดันโลหิต ไขมันทรานส์จากน้ำมันที่ใช้ทอดเส้นมาม่า อาจทำให้ร่างกายอักเสบ ผงชูรสหรือสารกันเสีย อาจกระตุ้นอาการอ่อนเพลียหรือใจสั่น ถ้าอยากกินให้ลวกน้ำทิ้งก่อน เพื่อลดไขมันและสารปรุงแต่ง เติมโปรตีน เช่น ไข่ เต้าหู้ หรือหมูสับ เพื่อให้มีสารอาหารมากขึ้น เพิ่มผัก เช่น ต้นหอม ผักบุ้ง แครอท ช่วยลดผลกระทบจากอาหารแปรรูป ส่วนไทรอยด์ต่ำกับมาม่า สิ่งที่ต้องระวังคือ คาร์โบไฮเดรตสูง อาจทำให้น้ำหนักขึ้นง่าย เพราะระบบเผาผลาญช้าลง ไม่มีสารอาหารที่ช่วยกระตุ้นไทรอยด์ ไม่ว่าจะเป็นไอโอดีน โปรตีน และวิตามิน อาหารแปรรูปอาจมีสารกอยโตเจนบางชนิดที่รบกวนการทำงานของไทรอยด์ ถ้าอยากกินให้ดูที่ฉลากและเลือกมาม่าที่มีส่วนผสมของเกลือไอโอดีน ใส่โปรตีนเพิ่มลงไป เช่น ไข่ ปลาทูน่า ลดซอสปรุงรส และใช้น้ำซุปจากธรรมชาติแทน